ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຢູ່ໃນລາວ ແລະ ຢູ່ຕ່າງປະເທດ ແລະກໍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุขุสุคนนะ มีข่าวนะซ่องดังนะได้ออกมาเขียนข่าวรายงานข่าวนี่แหละเนาะค่อยจะอ่านให้ฟังเด้อนะ แขวงเซกองต้องการทุนเพื่อพัฒนาพื้นฐานโครงล่างเศรษฐกิจสังคม และแก้ไขความทุกข์ยากในปี สองพันยี่สิบห้า เขาว่านะ ปี สองพันยี่สิบห้า แขวงเซกองมีความต้องการทุนเพื่อพัฒนาพื้นฐานโครงล่างนะ เศรษฐกิจสังคมและแก้ไขความทุกข์ยากมาอีกแล้วนะ <laughs> ของประชาชนทั้งหมดนะ หนึ่งจุดสามแปด ตื้อกีบนะกวมเอา สามสิบแปดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ในนี้นะการลงทุนจ้างงบประมาณรัฐ เก้าสิบเอ็ด ตื้อกีบกว่าเอา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุนช่วยเหลือล้านะเนี่ยและก็ กู้ยืมมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตื้อกีบกวมเอา สิบสามเปอร์เซ็นต์ทุนของเอกชนภายในและต่างประเทศนะ เป็น หนึ่งจุด สี่เจ็ด ตื้อกีบกวมเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของความต้องการทุนทั้งเบิดเพิ่นมานะ ท่านสากลเนาะอ่าผู้นี้นะ พรประเสริฐหัวหน้าแผนกการและการลงทุนแขวงเซกอง ให้ฮู้เมื่อบ่โดนมานี่ว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้แขวงเซกองสุมใส่การพัฒนาเศรษฐกิจ ให้เห็นไปสู่คุณภาพความปรับปรุงโครงประกอบเศรษฐกิจให้มีความหลากหลายตามแขนงการผลิตการ ตามแขนงการผลิตการค้าและการบริการและสร้างมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นตามท่าแฮงนะ บ่งซ้อนของแขวง ส่งเสริมการพัฒนาทางด้านพลังงานไฟฟ้า ด้านบ่อแร่นับทางการลงทุนของรัฐเอกชนในและต่างประเทศที่มีการเคลื่อนไหวถูกต้องตามกฎหมายของรัฐนะเพื่อรับประกันให้แก่การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของชาติ ก็คือของแขวงให้มีการขยายตัวและเพื่อให้ประชาชนบรรดาเผ่าหลุดพ้นออกจากความทุกข์ยากขออ้างมาอีกแล้ว <laughs> สุมใส่การพัฒนา วิสาหกิจและ เอส เอ็ม อี ไปสู่คุณภาพใหม่ตามเจ็ดนโยบายพัฒนา เอส เอ็ม อี ของแขวง เพื่อให้สามารถแข่งขันกับภาคพื้นและสากลโดยสร้างเงื่อนไขในการเข้าถึงแหล่งทุนวิทยาศาสตร์เทคโนโล ยีนะเทคโนโลยีนะประเทศลาวก็ออกเทคโนโลยีนะ วัฒนธรรม ใหม่ให้มีประสิทธิภาพสุมใส่ปรับปรุงก่อสร้างและขยายพื้นฐานโครงล่างเพื่อวัตถุเทคนิครับใช้การผลิตของประชาชนและสุมใส่เงื่อนไขโดยเฉพาะนโยบายที่เหมาะสมในการดึงดูดการลงทุนให้หลากหลายขึ้นนะ ອັນນີ້ນະ ຄືຄວາມອ່າຢາກໄດ້ຂອງເຂົາກໍຄືຄວາມຕ້ອງການນະ ກໍຄືຕ້ອງການກະອ່າເງິນນະ ຢາກໄດ້ເงิນມາລົງທຶນນະ ໜຶ່ງພັນນະ ອ່າ ສາມຮ້ອຍແປດຕື້ກີບນະ ອັນນີ້ນະສະເພາະຂອງແຂວງເຊກອງໄດ້ນະ ແລະການສິ່ງທີ່ເຂົາກ່າວອ້າງມາກໍຄືຕ້ອງການທຶນເพื่อพัฒนาพื้นฐานโครงล่างและเศรษฐกิจสังคม และแก้ไขความทุกข์ยากให้แก่ประชาชนนะ ฟัง อันนี้นะ ฟัง อ่า อยู่แถวเซกองนะ เมืองกะลึมมันนะ บ่อถ่านบ่อหินเขานะ เขามาสัมปทานหั่นนะ ไปใส่เงินไปใส่นะ เงินไปใส่ เขามาสัมปทานอันถ่านหินอีหยังตัดไม้ออกจากเมืองกะลึมหั่นนะ เงินไปใส่ เงินสัมปทานไปใส่ เขามาสัมปทานบ่แม่นน้อยๆตื้อเด้ หลายๆโครงการอีกอยู่ในแขวงเซกองหั่นนะ ที่มันเกิดขึ้นมานะเดี๋ยวนี้เงินไปใส่ คือมันมาขอเงินอีก เพื่ออยากให้การพัฒนา เอาไปเท่าไหร่ก็บ่พอ คนที่มันบ่มีเมืองพอมันก็จะประเทศจะบ่พัฒนา เพราะว่าหยังได้ไปกับพุ่นนะ กรรมการครึ่งหนึ่งบัตรครึ่งหนึ่ง คนรวยเจ้าเมืองเจ้าแข่งคนที่เซ็นให้นะ คนที่มีอำนาจอยู่ในประเทศเรารวยเบิดนะ แบ่งกันกินแล้วเงินไปใส่ เงินพอเงินบ่มีแล้วมาขออีก ขอทุนนะ ทุนให้ล่าจากต่างชาติก็พอแล้วนะ ทุนกู้ยืมมาก็พอแล้วนะ ยังเจ้าอย่างอีกแล้วบัดนี้ อ้างแต่เอาแต่ประชาชนมาอ้างเพื่อหลุดพ้นกันด้อยพัฒนาค่ะ จิมาอ้างฮอดใส่อีกจักโครงการที่อยู่ในแข่งเซกองเข้าไปเบิ่งเมืองกะลืมหั่นนะ ไปเบิ่งดู นายทุนจักกี้เจ้าจักกี้อันโครงการที่เกิดผุขึ้นมาบ่ท่านหินอยู่ในนั้นเขาคนไปจักปีแล้วใส่ละเงินทุนใส่ละเงินที่เขามาสัมปทาน ยังบ่พออีกบ่นะ ไม้ที่เขาตัดอยู่เมืองกันกะลืมหั่นนะโคนออกไปหั่นนะ ใส่ละเงินน่ะ บาดพวกเจ้าที่มาขอเงินหั่นนะอยากได้เงินไป พวกเจ้าพันรวยเอาเลยเอาเนาะ เบื้องผู้ใดก็ลดเฮือนนะอู้เงินฝากธนาคารรวยนะ ประเทศของพวกเจ้าบ่พัฒนาก็เพราะพวกเจ้าพากันโกงเองนะ ให้ไปเท่าใดก็บ่พอดอก ให้ไปกู้ไปแล้ว ให้ไปแล้ว เงินพัดกรรมการครึ่งหนึ่งอันวัดครึ่งหนึ่งไปฮอดลงทุนแท้ๆหั่น สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดแนวใดมันสิพออยู่พอกิน เฮ็ดจังใดประเทศมันสิพัฒนานะ โครงการที่มันเกิดอยู่ในประเทศลาวอยู่แขวงเซกองอะนะ ทรัพยากรทรัพยากรหั้นนะมีบักหลายๆทางภาคใต้ แต่ความจริงแล้วหันเงินหันเจ้านายเอาไปกินเบิด เงินที่ได้มาสัมปทานต่างๆนะ ເພາະວ່າບໍ່ມີໃຜກວດສອບ. ພວກເຈົ້າພາກັນນີ້ ເງິນເຂົ້າກະເປົາພວກເຈົ້າແບ່ງກັນເບິດ. ລົດເຮືອນພວກເຈົ້າ ທັງໆທີ່ຂ້າລາຊະການລາວຫັ້ນເງິນເດືອນນ້ອຍ ແຕ່ວ່າເຮືອນຢູ່ປາລາຊະວັງນະ ລົດຂັບຫັ້ນຢ່າງກະຫຼູຫຼາ ມີພາກັນມີສາມສີ່ຄັນນະ ລູກເຕົ້າມີເບິດທຸກຄົນ ລຳບົກລຳໂບກິນີ ບາງຄົນຫັ້ນນະ ບໍ່ມີໃຜກວດສອບໃຜ. ລຳພັງນະ ເງິນທີ່ໄດ້ມາຈາກການສຳປະທານນັ້ນ ຖ່ານຫີນເມືອງກະລຶມຫັ້ນກໍພໍແລ້ວໄດ໋ ຖ້າເກີດຈະເອົາມາພັດທະນາແຂວງເຊກອງນະ ນະ ມັນພໍໄດ໋ ເພາະວ່າຖ່ານຫີນເມືອງກະລຶມເປັນທ່ານ ບໍ່ຖ່ານຫີນທີ່ໃຫຍ່ທີ່ເຂົາມາສຳປະທານນະ. ແຕ່ພວກເຈົ້າພັດວ່າເອົາເງິນໄປໃສ? ຖາມກ່ອນ ຈິມາຂໍນັ້ນຂໍນີ້ ຫາແນວກູ້ໄປ ຫາເລື່ອງຈິໄປກູ້ຢືມອີກ ໃຫ້ປະຊາຊົນເປັນໜີ້ອີກນະ. ພໍເງິນໝົດແດ່ ຫາຂໍ້ອ້າງມາອີກ. ອັນທີ່ເລື່ອງທີ່ວ່າເອກະຊົນຢູ່ໃສກໍເອກະຊົນຫັ້ນນະ ບາດຜູ້ອັນທີ່ອະນຸຍາດໃຫ້ສຳປະທານແມ່ນພາກລັດນະ ເອກະຊົນບໍ່ໄດ້ມີສິດ ມີແຕ່ພາກລັດໄດ໋ ທຸກໂຄງການເລີຍນະ ພາກລັດ ເອກະຊົນບໍ່ໄດ້ມີສິດຫຍັງນະ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ພັດເອົາເອກະຊົນມາອ້າງ ເອົາປະຊາຊົນມາອ້າງ. <laughs> ປະເທດນີ້ ເຂົາຂຸດຄົ້ນນະ ແຮ່ທາດ ເປັນຄຳ ເປັນ ອ່າ ແຮ່ທາດຕ່າງໆທີ່ຢູ່ໃນປະເທດລາວນະ ແຕ່ກໍບໍ່ພຽງພໍນະ. ເງິນໝູນວຽນຢູ່ໃນປະເທດ ຂາດເງິນຕາໃນປະເທດ ຂາດເງິນພັດທະນາ ຂາດເງິນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ເບິດ. ແຕ່ຜູ້ນຳ ຜູ້ມີອຳນາດ ເຈົ້າເມືອງເຈົ້າແຂວງ ນາຍບ້ານ ລວຍ ລວຍ ກວດສອບບໍ່ໄດ້ ແລ້ວວັບນະ ພໍເງິນໝົດລະ ຫາ ຫາເງິນໃໝ່ ຫາຂໍ້ອ້າງມາໃໝ່ ຈ້າ ເຮັດໄປພວກເຈົ້າຫັ້ນນະ. ມີແຕ່ຊຸມເງີກໆ ບໍລິຫານກໍເປັນຊີ້ລະບໍ່ນະ. ອີຄົນມັນກິນກະຫວານຈຽບອີກແລ້ວນະ ອີຄົນມັນນີ້ຖ້າເງິນ.